ช่วงนี้
คือตอนนี้พ่อแม่ลูกอะพี่เบียร์เจี๊ยบเบนเน่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราเริ่มติดกันด้วย แล้วพี่เบียร์ก็เริ่มแบบเอ้าหรอจะทำอะไรอีกเหรออะไรเงี้ยแบบอยากให้ทำงานแบบออฟฟิศปกติอะไรเงี้ยค่ะ
คืออีกหนึ่งก็คือสามีก็อ้อนด้วย
ก็คือเขาคงแบบ19 ปีที่ผ่านมาเราแบบออกนอกบ้านทำงานอยู่กองถ่าย
ทำงานตลอด
4-5 ทุ่มใช่ไหมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบ พออยู่กันอย่างนี้ก็แฮปปี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เคยได้ลองแล้วก็เคยประสบปัญหากับตัวเองที่แบบเคยเหมือนแบบเคยลองอาหารเสริมแล้วก็เคยแบบป่วยหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยได้ไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็เลยแบบได้ไปปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิเยอะแยะมากมายแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะทำเอง
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ทำเนี่ยของเจี๊ยบค่อยๆทำอ่ะค่อยๆทำมาแล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆออกทีละตัวคิดนานมาก
อืม
3-4 ปีจะออกทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมใช่อืม
ยากไหมคะเพราะว่า5ปีนี้คือมัน <tsk> นานพอสมควรแล้วคู่แข่งหรือว่าในตลาดนี้มันเยอะจริงๆ
คือเจี๊ยบเนี่ยเริ่มต้นจากตัวเองและครอบครัวดีกว่าเจี๊ยบเป็นปัจจุบันจะอายุ40โห46แล้วนะไม่ใช่น้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
นึกว่า42พี่ 46
<chuckles> เออจะว่า 40ต้น
<laughs> คุณแม่อายุ70คุณแม่สามี80อะไรเงี้ยนะคะเจี๊ยบจะค่อนข้างรู้จัก คนรอบตัวที่มีอายุตั้งแต่20 30 40 50 60 70เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ปัญหาของสุขภาพแล้วก็เราพัฒนาแบรนด์มาจากตัวเราเองนี่แหละที่เรามีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็อย่างแต่เจี๊ยบต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่เราจะกินอิ่มนอนหลับออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างวันนี้พี่ๆนักข่าวมาตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนั่นก็คือเริ่มต้นสุขภาพแล้วว่า
ๆอืม อืม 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 อืม
มันก็จะเหนื่อยมันก็จะล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ you are what you eat นะคะอะไรที่เราทานเข้าไปแล้วก็มันก็ต้องบวกกับสุขภาพที่เราเริ่มต้นด้วยต้องนอนเนาะทุกคน
อืม อืมใช่
จะอายุ17แล้วค่ะ
เออ
ก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ ละครเข็มซ่อนปลายที่ได้ดูกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง จะอาจจะพักการทำละครสัก
อ้าวอันนี้ถือเป็น
1-3 ปี
ถึงเรื่องสุดท้ายวางมือ
หมายถึงว่าจากนี้เหรอคะ
ใช่ไม่ได้วางมือค่ะไม่ได้ออกมาจากวงการก็ยังจะมีละครที่จะเล่นแต่ว่าประเด็นคือลูกชายกำลังอยู่ในช่วงที่จะเข้า
อืม ค่ะ
มหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ในช่วงโควิดที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบประมาณ2ปีอย่างแบบใกล้ชิดมันทำให้เจี๊ยบแบบโหตายแล้วอยู่ในวงการมา20กว่าปีไม่ได้มีโอกาสที่แบบจะได้อยู่กับลูกแบบนั้นแล้วแบบพอแป๊บนึงพอเปิดมาหลังโควิดเขาเริ่มไปโรงเรียนอีกปี2ปีเขาก็จะเริ่มไปมหาลัยมันก็อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายแกปสุดท้ายที่เจี๊ยบจะได้
อืม
ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแบบ
ค่ะ
สุดๆอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอยากให้ดูเข็มซ่อนปลายนะคะ
อืม
เพราะว่า
เออ <chuckles>
อาจจะพักงานการเป็นผู้จัดสักแป๊บเพื่อไปดูแลครอบครัวค่ะ
อืม อืมอืม
คือจะไปอยู่กับ
อืม อันนี้พี่จะไปด้วยป่ะคะ
ยังไงเออ
คือคงจะต้องไปมาอะไรต่ออะไรอ่ะแบบคือแบบเราต้องเป็นแม่ที่ทุ่มเทแล้วเพราะว่า
อืม
19-20 ปีที่ผ่านมาจะเป็นคุณแม่วงการบันเทิงแบบแท้จริงมาก
อืม
ทำละครมาก็ 7-8 ปีเล่นละครก็ไม่ได้หยุดคลอดลูกมา6 เดือนก็เล่นละครแล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาทำธุรกิจแบบ office hour ที่แบบ
อืมอืมอืม
ตื่นเช้ามาทำธุรกิจแล้วตอนเย็นก็กลับบ้านทานข้าวแล้วก็แบบเพราะว่าช่วง
อืม
gap 17-18เนี่ยเป็นช่วงที่เดี๋ยวพอเขาอายุมากขึ้นเขาก็จะไปมีครอบครัวหรืออะไรเราก็อาจจะอ้าวทำไมเราเพิ่งมาหยุดตอนนั้นยังคุยกับคุณอ้อมพิยดาเลยว่าถ้าเราเริ่มเราหยุด
อืม อืม
ตอนที่เราอายุแบบที่ลูกบอกว่าอ้าวหยุดทำไมอ่ะไม่ได้อยากให้หยุดแล้วอ่ะเพราะว่าเขามีชีวิตของเขาแล้ว
อืม เขาอืม
กับตอนนี้ที่เรา slow down ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่คิดถึงงานละครของเจี๊ยบก็จะมีละครให้ดูลมพัดผ่านดาวที่เจี๊ยบเล่นอยู่กับ อย่างเรื่องนี้นะคะเข็มซ่อนปลายซึ่งอาจจะแบบไม่ได้ดูอีกหลายปีนะเพราะฉะนั้น ดูนะดูนะ
เออ แต่เรื่องนี้พี่แจ๊บคือเต็มที่มากๆเพราะว่าเห็นจากแบบทุกอย่างเลยเรื่องการโปรโมทเรื่องการอะไรเอ่ยคือทุกอย่างดูเต็มที่มากทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ก็
เราทุ่มขนาดไหนพี่เรื่องนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าเจี๊ยบรู้ว่าเดี๋ยวเจี๊ยบจะต้องไปดูแลเรื่องการเรียนของลูกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบขอจริงๆเจี๊ยบตั้งใจทุกเรื่องนะคะแต่ว่ามันด้วยความที่พอประสบการณ์เราอะไรเงี้ยเรารู้ละว่าแล้วเราสนุกคือเจี๊ยบเป็นคนที่รักวงการบันเทิงค่ะแล้วก็ตรงนี้ให้อะไรจะมากมาย
อืม อืม
แบบมันสนุกอะเนาะแบบอยากจะทำทุกส่วนเลยเนาะ
อืม
ตัดต่ออะไรต่อ
จริงๆพี่จะ เออพี่จะมองภาพไปไหมว่าในวันนั้นวันที่แบบเราอาจจะไม่ได้แบบมายุ่งทำตรงนี้อะไรเงี้ยเราจะคิดถึงมันกลับมา
โอ้ยคุณพิมมาดาบอกว่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวแบบปีหน้าก็ทำอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อย่างที่บอก
เออใช่
ก็คือปัจจัย
จริงๆจะมีความสุขมากในช่วงไม่ได้มีความสุขเพราะโควิดโควิดทำให้ทุกคนไม่มีความสุข
อืม อืม อืม
แต่ในไอ้การไม่มีความสุขนั้นมันดันได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น
อืม
แล้วมันเลยโอ้ตายละเราไม่เคยได้เดินอยู่ในบ้านเป็นวันๆขนาดนี้เลยเราไม่เคยได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกทานอาหารทุกครบทุกมื้อกับครอบครัวขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยหวงแหนตรงนั้นไว้
อืม